ขอบคุณสปอนเซอร์อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเริ่มต้นกันที่ปีแอบยิ้มน้ำบุญพลิกเชือดหง 1-0 อิงยิงทีมเก่า ลิเวอร์พูลพาใจเป็นนัดที่ 2 ของฤดูกาลแล้วหลังออกไปโดนเซาท์แฮมป์ตันเฉือนชนะ 1-0 จากประตูของแดนนี่อิงที่ซัดทีมเก่าตั้งแต่นาทีที่ 2 นะครับ โดยลิเวอร์พูลนะครับก็แพ้เป็นนัดที่ 2 ของฤดูกาลนะครับแต่ว่า 3 นัดหลังสุดก็ยังหาชัยชนะไม่เจอนะครับโดยล่าสุดโดนเซาท์แฮมป์ตันนะครับยัดเยียดความเป็นชัยไป1-0 จากการยิงของเดนอิงนะฮะ สรุปแล้วนะครับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลก็มี 33 แต้มเท่าเดิมส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มี 33 แต้มเท่ากันนะครับแต่ว่าการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับน้อยกว่าอยู่ 1 นัดก็คือมีนัดตกค้างนะครับถ้าหากชนะในนัดตกค้างได้ก็จะทำให้พวกเขาทะยานขึ้นนำเป็นจ่าฝูงเดียวๆนะฮะหลังจากที่มีนัดตกค้างอยู่ในมือนั่นก็คือการเจอกับเบอร์ลี่นะฮะในนัดตกค้างแล้วหลังจากนั้นก็จะไปเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยการออกไปเยือนนะฮะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์เป็นศึกแดงเดือดนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะฮะมันจริงๆเลยฤดูกาลนี้นะฮะ ฟาบริซิโอ โรมาโนอัปเดตตลาดหน้าหนาวของปีศาจแดง ฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับผู้สื่อข่าวคนดังชาวอิตาลีออกมาอัปเดตข่าวล่าสุดในตลาดหน้าหนาวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปีศาจแดงนะครับตกเป็นข่าวกับนักเตะหลายรายในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะมอยเลส ไกซิโดกองกลางของเอลกวาดอร์จากสโมสรอินเดปเปนเดนเต้เดวาเย่นะฮะซึ่งถูกโยงกับปีศาจแดงอย่างหนักอย่างไรก็ตามโรมาโนเปิดเผยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าการเจรจาระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับกองกลางในวัย 19 ปียังไม่มีอะไรคืบหน้าหลังจากที่ผ่านมาโดยส่วนใหญ่แล้วก็คงอยู่ในขั้นตอนของสโมสรและเอเย่นต์ของนักเตะรวมถึงการได้รับใบประกอบอาชีพการทำงานที่ถือเป็นประเด็นสำคัญในการย้ายทีม นอกจากนั้นโรมาโนยังเปิดเผยถึงกรณีมาร์กอส โรโฮกับโบคาจูเนียร์โดยระบุว่าทีมดังจากอาร์เจนตินายังไม่ได้ยื่นข้อเสนอเข้าไปให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิจารณาเลยทั้งนี้ทั้งนั้นในรายงานก็รายงานต่อไปนะครับว่าปีศาจแดงพร้อมปล่อยตัวกองหลังในวัย 30 ปีออกไปหากได้รับข้อเสนอจริงจังและน่าสนใจเท่านั้นนะครับ ตำนานหอกแมนยูกระตุ้นสองข้างดาวยิงยังเก่งได้อีก พรสวรรค์ชั้นยอด แอนดี้โคนะครับยอดดาวยิงระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อทั้งมาคัส รัชฟอร์ดกับอองโตนี่มาซิยาวสองกองหน้าดาวรุ่งนะครับของปีศาจแดงยังสามารถพัฒนาศักยภาพได้มากขึ้นกว่านี้อีกชี้ทั้งสองคนเต็มไปด้วยพรสวรรค์และหวังว่าพวกเขาจะรักษากับพัฒนาฟอร์มการเล่นที่เป็นอยู่แบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ แอนดี้โคนะครับตำนานกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระตุ้นมาคัส รัชฟอร์ดและอองโตนี่มาซิยาวสองหัวหอกตัวเก่งของปีศาจแดงให้พยายามพัฒนาศักยภาพของตัวเองเพิ่มมากขึ้นเชื่อทั้งสองคนยังสามารถเก่งขึ้นได้อีกกว่านี้หลายเท่า มาซิยาเพิ่งซัดไป 2 ประตูจากการลงเล่น 12 นัดในลีกในฤดูกาลนี้ซึ่งทวนทางกับผลงานเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาที่เจ้าตัวตะบันไปถึง 17 ลูกขณะที่รัชฟอร์ดยิงไป 7 ประตูในลีกและ 14 ประตูจากการลงเล่นรวมทุกรายการอย่างไรก็ตามแอนนิโคซึ่งช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆถึง 8 รายการและยิงไป 121 ลูกโดยเชื่อว่าทั้งสองคนสามารถเก่งได้ขึ้นยิ่งกว่านี้อีก เขามาคัส แรชฟอร์ดเต็มไปด้วยพรสวรรค์ชั้นยอดเขามักจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีเยี่ยมแต่บางครั้งการจบสกอร์ของเขามันยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เวลาที่เขายิงใส่ผู้รักษาประตูบางครั้งมันก็มักจะตัดสินใจไม่ถูกต้องนะครับแต่เขาก็ยังคงเป็นนักเตะที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์เช่นเดียวกับมาคัส แรชฟอร์ดที่ยังไม่ได้พัฒนาศักยภาพอย่างเต็มที่เขาต้องพยายามรักษาผลงานแบบนี้ต่อไปและหวังว่าเขาจะค่อยๆเล่นกันได้ดีขึ้นเรื่อยๆเขาจะเป็นนักเตะอีกคนที่สามารถยิงได้ 25 ประตูต่อฤดูกาลอดีตหัวหอกทีมชาติอังกฤษกล่าวทิ้งท้าย เกิดที่เมืองไทยแข้งอินโดกลายเป็นเป้าหมายหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผีแดงสนคว้าตัว สื่ออินโดนีเซียอย่าง indo.transfer.com ออกมารายงานนะครับว่าเอลสเกนแบกอสนะฮะแข้งในวัย 20 ปีซึ่งเป็นแข้งเยาวชนทีมชาติอินโดนีเซียซึ่งเป็นลูกครึ่งอินโดนีเซียอังกฤษแต่เกิดที่เมืองไทยซึ่งปัจจุบันมีสัญญาเยาวชนกับของอิปสวิชทาวน์ในลีกอังกฤษกำลังตกเป็นข่าวว่ามี3สโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ความสนใจที่จะดึงตัวดาวเตะรายนี้ไปร่วมทีมหลังสัญญาของดาวเตะลูกครึ่งอินโดรายนี้กำลังจะหมดลงช่วงเดือนมิถุนายนในปี 64 นะครับ ซึ่งตามรายงานก็ได้เปิดเผยว่ามี3สโมสรอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดเอเวอร์ตันและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวให้ความสนใจกองหลังในวัย 18 ปีรายนี้โดยสัญญาเอลแกนส์แบกอสกับสโมสรอิปสวิชทาวน์จะหมดลงในช่วงเดือนมิถุนายนหลังจากมาร่วมทีมตั้งแต่ปี 2020 ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาเขาก็มีโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่ไปแค่1เกมในนัดที่พบกับจิวแฮมซึ่งช่วยทีมเอาชนะไปได้ 2-0 ในศึก EFL Trophy สำหรับเอลแกนแบกอสนะครับปัจจุบันอายุ 18 ปีเล่นในตำแหน่งกองหลังนะครับมีความสูงถึง 194 เซนติเมตรเลยนะฮะซึ่งเป็นลูกครึ่งอินโดนีเซียอังกฤษพ่ออังกฤษแม่อินโดนีเซียซึ่งแข้งรายนี้เกิดที่ประเทศไทยก่อนที่ย้ายไปอยู่อินโดนีเซียในปี 2011 ก็ได้รับทุนการศึกษาทางด้านการพัฒนาวิชาชีพฟุตบอลสู่อังกฤษก่อนที่จะใช้เวลา 2 ปีในการพัฒนาตัวเองสู่ทีมเยาวชนของสโมสรอิปสวิชทาวน์และยกระดับสู่ทีมรุ่น 18 ปีและ 23 ปีรวมไปถึงชุดใหญ่ในเวลาต่อมา จัดเลยไหมเต้เต้เผยฝันเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกเต้เต้นะครับดาวเตะตัวรุกของสโมสรชัคตาร์โดเนตทีมในลีกยูเครนออกมาเปิดเผยถึงความฝันที่อยากไปค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตามรายงานจากเดอะมิเรอร์นะครับโดยแข้งสตาร์วัย 20 ปีได้รับการจับตามองในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาหลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนะครับในเกมที่พาต้นสังกัดบุกไปเอาชนะเรอัลมาดริดได้ถึงถิ่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มโดยเจ้าตัวยิงไปถึง1ประตูกับทีมนะฮะและยังแอสซิสต์ได้อีกนะครับ โดยเต้เต้นะครับให้สัมภาษณ์กับโกเบเอสเตสปอร์ตซึ่งเป็นสื่อในบ้านเกิดนะฮะเขาบอกว่าเขายังมีความมุ่งมั่นที่จะพาชัคเตอร์โดเนตประสบความสำเร็จในการนี้แต่เขาก็ยังฝันถึงการย้ายไปเล่นกับทีมใหญ่ในเกาะอังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมมีความฝันที่อยากจะเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสักวันหนึ่งแต่ตอนนี้ผมโฟกัสอยู่ที่ชัคเตอร์โดเนตเราเหลือสัญญาอีกไม่กี่ปีผมจะทำในส่วนของผมและมุ่งมั่นกับการโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดเพื่อทีมแล้วเตะชาวบราซิเลียนกล่าวทิ้งท้ายนะฮะ ก็ออกมา ให้สัมภาษณ์แบบอยากมาใจจะขาดเลยนะโหสักวันหนึ่งนะครับถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชอบหรือว่าอยากได้ตัวนะฮะก็น่าจะเจรจาซื้อตัวได้ไม่ยากนะครับเพราะตัวนักเตะให้ สัมภาษณ์แบบตรงๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 5 ธันวาคมนะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับสำหรับโอกาสที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงกับแมตช์ที่ตกค้างเจอกับเบอร์ลี่นะฮะก็เชิญร่วมสนุกการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพเช่นเคยนะครับโอกาสมีแล้วนะฮะฤดูกาลนี้ก็มีโอกาสลุ้นแชมป์และมีโอกาสขึ้นนำเป็นจ่าฝูงนะครับถึงแม้ว่าจะผิดหวังในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ตามนะครับที่ตกรอบไปอย่างน้อยก็มีเวลาเต็มตัวที่จะลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกมากขึ้นแล้วกันนะครับ